สวัสดี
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 ค่ะ
จ้า
ครับ
ต้อนรับนะคะเข้าสู่อาหลานสเตเดียม EP 38 ค่ะ 38 แล้วนะคะ ตอนนี้
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องบอกค่ะค่ะค่ะ
มึงเป็นใครเนี่ย
อันนี้วันนี้อาแอดไม่มา
หลานแอด
อ๋อหลานแอด
หลาน
ชื่ออูด
อูดหลานอูดต้องบอกว่า
เออ
ขอเกริ่นก่อนว่าหลานอูดเป็นแฟนทีมไหนคะเนี่ยโทษที
อืม ปีศาจจูด
ปีศาจจูดจูดนี่แปลว่าที่แปลว่าท้องเสียหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ30จุดจุดเนี่ยเหรอ
สกอร์ยอดฮิตจริงๆเลย
เออ
นะนัดนู้นก็แล้วเกี่ยวกับสัตว์ปีกหมดเลย
นะ
และนี่เดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่ามันจะมี
อืม
EP หนึ่งที่เราพูดถึงเพื่อนรักแมนยู
ครับ
เราเป็น liverpool เราพูดถึงเพื่อนรักแมนยูก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่าเนี่ยก็พูดถึงแต่ทีมตัวเองไปสิทีมอื่นไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่ต้องพูดแต่ต้องบอกว่าคนเขียนสคริปต์
นะ ใช่
คือแฟน
คืออู๊ดเอง
คือ อู๊ดเองนะคะคือคุณอู๊ด
แนะนำนี่คือม่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับไซมอนครับ
นะครับก็เป็น
ไซมอนหลานอู๊ด
ในทีมงาน
หนึ่งในทีมงานอาหลาน
ใช
ครับ
ซึ่ง่ เขาเป็นคนทำสคริปต์
ใช่
ครับ
นะครับเป็นคนกำกับเป็นคนตัดต่อเป็นคน
เวลาที่เห็นอะไรที่เกี่ยวกับแมนยูนั่นคือสคริปต์ที่เขาเขียนขึ้นมาทั้งหมดนะคะใช่ไหม
อ่าฮะใช่
เออใช่
คะ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้อาแอดเนี่ยแกหลังไมค์มา
ติดภารกิจติดภารกิจบิ๊กบึ้มเลย
จริงๆแกบอกว่า
อ่า
ไม่อยากจะมาเพราะเดี๋ยวจะแบบเป็นการซ้ำเติม
เอาละ
แกก็เลยบอกว่าแกรู้สึกว่าแบบแกเป็นผู้ใหญ่แล้วแกไม่อยากเอาตัวมาอยู่ในดราม่า
อืม โอ้เหรอ
แกก็เลยขอตัวก่อนใน
จริงๆ
EP
เหรอ
ไม่หรอก
นี้
ใจจริงอ่ะแกเชียร์แมนยูแต่แกเลยไม่กล้ามา
เขินเขิน
แต่ จะบอกอย่างนี้ก่อนนะคือเนี่ยพื้นที่นี้เนี่ยที่เป็นที่บ้านใช่ไหม
ครับ
ค่ะที่
ครับ
ซึ่งเป็นคนชอบสะสมรถใช่ไหม
บ้าน
อ่า
นี่เอาออกมาทำความสะอาด
ก็เลยมีรถอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ไม่ใช่ ออกมาทำความสะอาดอยู่บนโต๊ะแล้วกำลังจะเก็บไอ้นี่บอกว่าทิ้งรถไว้เลยพี่อันนี้พิสูจน์นะว่าบ้านนี้มีรถจริงหรือเปล่านะนี่ดูเนี่ยพวกนี้
ครับ อ่า ครับ ใช่ เออ
นะ ไม่
รถแบบนี้
ที่
ได้ตั้งใจ
คือ
Fast Furious
ที่บ้านพี่เพชรก็จะมีรถเนี่ยรถเก่าๆเนี่ยรถฮอตวีลรถอะไรที่คนชอบเล่นรถอะเยอะแต่พอดีทุกทีฉากเราจะมีแค่นี้ เออแต่วันนี้พอดีพี่เพชรเอารถมาวางก็เลยบอกไม่ต้องพี่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้วมีรถด้วย
แต่ไม่ใช่บ้านพี่เพชรนะอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
อ่า
โอลด์แทรฟฟอร์ดค่ะ
อ๋อ Cars in Old Trafford
ใช่คือ car ในบอล
ในบ้าน
อย่างนี้อุ้ย
อ่าฮะ อ้าวเข้ารายการเนี่ยเข้ารายการ
ตายละเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบว่าอุ้ยนี่อะไรคะเดี๋ยวก่อนนะ สาม ดูสิคะ
โอ้ นี่เธ
นี่แฟนแมนยูของแท้ปะคะเนี่ย
ออย่าขยี้เยอะเมื่อวานแค่
เดี๋ยว
story เธอใน Facebook นะ
อยากขยี้
นะ story เธอนะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เออ ครับ
สรุปเป็นแฟนผีแดงหรือว่าแฟนเชลซีคะ
ตอนนี้แฟนปีศาจแดงเขาต้องหาทีมที่สำรองเชียร์ อาจจะไม่ได้ชอบอาจจะไม่ได้รักนะแต่รู้สึกว่าอยู่กูอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่รอดปลอดภัยก่อน
กูอยู่กับวังวนโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ไหวแล้ว
วนลูป
ไม่เอาคอนเซ็ปต์นี้อ่ะ
เฮ้ย
friend
ไม่ทัน ขอโทษฮะเดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวใส่ตัวนี้นะ
friend บอล friend บอลสิคะ
ไม่ม่อนใส่ได้นะแต่อย่าทำเสื้อกูขาดนะ
เรียกว่าระเบิด
แต่ชอบนะคะสปอนเซอร์เนี่ยค่ะทรีเนี่ยค่ะทรีเนี่ยชอบมากเลยนะคะอันเนี้ย
อีเลขสาม สามใช่
นี่ตกลงเราจะเข้าคอนเทนต์ไหม
ดี ออกเข้าค่ะเข้า
ยังไม่ได้เข้าเลย 5 นาทีแล้วมั้งเนี่ย
แนะนำ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นคอนเทนต์วันนี้ก็จ่าฝูงไม่มีอะไรมากไม่ต้องพูดถึงนะคะแบบมันก็เฉย
ไม่ใช่หรอกตามโซเชียลเนี่ยพูดกันตรงๆนะ liverpool ขึ้นจ่าฝูงใช่ไหม
ครับ
ๆค่ะ
คือมันก็มีถ้าเป็นพายุเนี่ยมันก็มีความรุนแรงระดับหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
โอ้โหก็
ใช่ไหมเป็นเหมือนพายุโซนร้อน
ครับ
ใช่
ใช่ไหมแต่พอผีแดงคาบ้านแม่งไต้ฝุ่นเลยอ่ะ
แม่งเข้า
เฮอริเคนเฮอริเคน
ไปแบบ 8.9 ลิตรขนาดนั้นเลย
เฮอริเคนเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องจ่าฝูงพักไว้ก่อนเพราะว่ารู้กันอยู่เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องเพื่อนรักดีกว่าที่วันนี้เรามี
ทำไม
นี่มาด้วยทำไมเขาบอกว่า เพื่อนรักเนี่ยไม่รอดแล้วเพราะว่าจิตวิญญาณของความเป็นผีแดงเนี่ยไม่หลงเหลือแล้ว
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันดูหายไปนะพูดจริงๆเพราะว่า
ไม่มีเลยครับพี่
น่าเกรงขามอ่ะ
ในยุคของท่านเซอร์
เช่นท่านเซอร์
ครับ
อเล็กซ์เฟอร์กูสันเราเห็นว่า แมนยูเนี่ยคือไล่แบบคือ นกหวีดไม่เป่า
สู้
กูไม่หยุด
ใช่
ก็ยังวิ่งอยู่
ไงกูไม่หยุด
ใช่
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าคืออย่างนี้ประเด็นคือเขาบอกว่าเอริกเทนฮากบอกว่าชี้เสียลูกแรกเนี่ยเร็วนะฮะบวกกับใบแดงเนี่ยทำให้
ใช่ อืม
ปีศาจแดงเนี่ยแพ้ยับนะครับการเสีย
ครับ
อืม
ประตูตั้งแต่นาทีที่2หรือ3แบบนี้มันกระทบความเชื่อมั่นของเรา
อืม
เทนฮาก
อ่า
แมตช์ที่แล้วเนี่ย25วิกูโดนเบรนท์ฟอร์ด
<laughs>
เข้าใจไหม
นะ
เออ
เออ
ทีมเขายังกลับมาแซงเลยเทนฮาก
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่
มันอยู่ที่มึงอะ
นั่นแหละ
<laughs> ลืม
เชลซีเราไปเชลซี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 
โอ้โหลืมแฟนเชลซีโอ้โทษ
เราเสียประตูเนี่ยหลังจากเราบุกขึ้นไปทางฝั่งขวาจากนั้นปีกของเราก็โดนตัดบอลมันเป็นความผิดพลาดที่เหมือนเกมกลางสัปดาห์กับทเวนเต้
ครับ
นั่นเลยค่ะ
ซึ่งเราควรจะหยุดพวกเขาได้ตั้งแต่ต้นนะฮะกุนซือดัตช์กล่าวไว้กับ
อืม
BBC นะครับ
อ่าโอ้ทเวนเต้
ครับ อยากถามเพื่อนๆที่เป็นแฟนอาหลานสเตเดียม
อ่า
คิดเห็นยังไงตั้งแต่ลูกแรกเลย ฟานเดอร์เฟน speed 9ขนาดนั้น ตัดบอลตั้งแต่กองหลัง ขึ้นมาสุดๆเส้น
รวดเดียวเลย
ตวัดกลับให้
แล้วรู้ไหมว่าพอจบแมตช์แฟนเดอร์เฟนเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปในห้องพักเนี่ยทำอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ว่าไงคะ
ทำไมพี่
ถอดหน้ากากมาไอ้บ้ายูเซนโบล
<laughs> มันกองหลัง speed 9นี่วะ
โอ้แต่ไอ้จังหวะกระชากจังหวะที่พาลูกขึ้นไปเนี่ยนะก็
อาคิด ครับ
speed ธรรมดาประมาณหนึ่งนะแต่ว่าไอ้การแตะบอลสุดท้ายที่ปึ้งเสร็จแล้วเดลิกอ่ะอันนั้นคือหลุดเลยนะฉีกหายเลยนะครับแล้วก็
อืม หลุดเลย ดาโลหายหมดเลย
cross แล้วก็คัดบอลเข้ามาให้
ครับ
เบรนแดนจอห์นสันแปลแบบง่ายๆเลยนะฮะ
เบรนแดนจอห์นสัน
ซึ่ง
ที่
ค่ะ
ว่าไงน้อง
ซึ่งเขาบอกว่าพอแมตช์นี้เนี่ยกระแสเทนฮากอะที่โดนปลดอะมันเลยยิ่งแบบกระพือแบบใหญ่กว่าเดิมจากที่แบบปกติก็คือแบบเริ่มแบบอยู่ตัวว่า
อืม ใช่
ปกติมันก็กระพืออยู่แล้วนะ
แบบอยากให้โดนไล่ออก มันกระพือแบบนี้แต่ตอนนี้มันคืออย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่า
คือตอนแรกอะพูดตรงนึกว่าจะ
ค่ะ
save เทนฮากกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
save เทนฮากในที่นี้หมายถึงว่าคือมันจะเป็นแบบ
ให้มีผล
เล่นดี
วนลูป
เล่นประมาณ
บอลลูป
วน
นึง
ครับพี่
ลูป
เล่นไม่ดีแล้วกลับมาเล่นดีอะไร
อืม
อันนี้
ครับ
เงี้ยวน loop แต่ว่าอันนี้ถือว่า
เป็นไงคะ
ผลงานย่ำแย่มาหลายแมตช์ติดๆกันแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ก็วนลูปอย่างเงี้ยพี่ชนะสองเสมอหนึ่งนี่กลับมาแพ้อีกแล้ว
อ่าใช่
อืม
ประเด็นใบแดงบรูโน่
ครับ
เห็นเป็นไงสมควรไหมสมควรไหม
คือถ้าเอาตามรูปเกมเนี่ยผมเป็นแฟนปีศาจแดงนะก็เฮ้ยเหลืองก็ได้แต่พอดูภาพช้าแล้วมันก็
อ่า
ปฏิเสธไม่ได้ มันด้วยภาวะจำยอม
อ่าแต่มันไม่โดนไม่ใช่หรอแต่มันไม่โดนไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเราจะอ้างว่าบรูโน่มันลื่น จะว่า
โดน
โดน
มันโดน
อ๋อโดนสรุปโดนใช่ไหมแมดิสันนะ
คือต้อง มันต้องไปเทียบกับ ลิซันโดมาร์ติเนสที่สองขา
แต่อันนั้นไม่โดน
อันนั้นเหลืองนะ แต่อันเนี้ย โอเคมันยกขาสูงก็จริงแต่มันมีจังหวะลื่น มันก็อาจจะโดนหรือไม่โดนแต่ภาพช้ามันทำให้รู้สึกว่า มันเล่นเล่นเกินกว่าเหตุ
หนักอ๋องั้นแสดงว่าตามแฟนแมนยูก็คิดว่าจริงๆเหลืองก็พอแล้วเพราะว่าถ้าเทียบกับเคสของมาร์ติเนสที่มันโจ่งแจ้ง
อืม เหลืองก็ได้อืม ใช่แค่สิบ
แต่เขาบอกว่ามาร์ติเนสมันไม่โดนไง
แค่11คนก็สู้ไม่ได้แล้ว
อันนี้กี่คนนะ
เหลือ10 <laughs> เออ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆตอนเหลือ10เนี่ยนะก่อนเกมเนี่ยสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่ กลัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือว่าถ้าสมมุติว่าสเปอร์เนี่ยบุกเหมือนเดิมเสร็จแล้ว high line เนี่ยถ้าเกิด
ครับ
เล่นกองหลังเล่น high line แล้วโดนตัดบอลได้เนี่ยใช่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวก็มันจะเดือดร้อนตรงการนาโชตรงแรชฟอร์ดที่มีความเร็วเนี่ยจะแบบว่าแทงทะลุแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยบังเอิญไม่เกิดขึ้นมันก็
อืม
ถือว่าโชคดีไปทีนี้ เรามาว่ากันเรื่อง
บรูโน่เนี่ยโดนไล่ออกจากสนาม
ครับ
แต่เทนฮากเนี่ยถามว่าจะโดนไล่ออกจากทีมได้ยัง
อืม
ทีนี้เนี่ยซึ่งสำหรับพอถามเทนฮากพวกเทนฮากบอกว่าผมไม่เกี่ยว
ยังไง
ผมไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ นางบอกว่านางไม่กังวล no worries ไม่กังวลไม่มีใครไล่ผมออกอย่างนี้อ๋อ
อืม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เอาแต่
ครับครับครับ
พูดตรงนะ
อ่า
ครับพี่
พูดเอาตามความเป็นจริงนะ
อืม
ใช่
มันจะมีสักคนไหมแบบว่าแพ้อีกแล้วเนี่ยให้สัมภาษณ์นะ
อ่า
อ่า
เนี่ยแมนยูแพ้อีกแล้วนะครับ
สมมติว่าเดี๋ยวพี่ สมมติสำนักข่าวจ่อไมค์เลย
แพ้อีกแล้วนะครับว่าผมก็กลัวว่าตำแหน่งหน้าที่การงานผมเนี่ย
อ่า อืม อืมจะไม่รอดเอานะ
จะไม่รอดเอานะครับยังไงผมขอโอกาสนะครับขออีกนิดนึง
อืม เออ
ผู้จัดการทีมที่ไหนจะพูดอย่างนี้วะ
อ่า
มันก็ต้องแบบ
ไม่มีหรอก
มันก็ต้องมั่นใจ
ส่วนใหญ่
ใช่ไหมล่ะ
ส่วนใหญ่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ผู้จัดการทีมหรอก
น่าจะเป็น
ส่วนใหญ่จะพูดที่มีมาลัยดอกดาวเรืองอะไรเงี้ย
นายกสมาคมเหรอ เราเราอย่าไปตรงนั้น
ขอ ผมขอโอกาสคุมทีมอีกสักครั้งครับ
อ๋อขอโอกาสดูแล
เออใช่ ขอโอกาสดูแลพี่น้องปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกสักสมัย
ขอโอกาสดูแล อ่า
แต่ว่าสิ่งที่เทนฮาก
ไปแล้วตอนนี้
เขาบอกเลยเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการพัฒนาอย่างเป็นระบบและสร้างขุมกำลังยังไงการตัดสินใจทั้งหมดได้ทำร่วมกันโดยเรารู้ว่าต้องใช้เวลาพอสมควรครับเราทุกคนเข้าใจตรงกันทั้งเจ้าของทีมบอร์ดบริหารสตาฟและนักเตะด้วยซึ่ง
ครับ ใช่ครับ อืม อืม
ปีศาจแดงจะกลับมาครองแชมป์ในปี 2028
อันนี้พูดเอง อันนี้เทนฮาก
ไม่เทนฮาก
เทนฮากพูดเลย
เขาบอกว่าตั้งเป้าไว้ว่า 2028 เอ๊ะบอร์ดบริหารด้วย
อาจจะเป็นไปได้
วางแผนระยะยาว
ถ้าเทนฮากออกไปแล้ว อาจจะมีความเป็นไปได้นะ แต่ว่าข้อต้องออกไปก่อนนะ
อยากถามแฟนปีศาจแดงเนี่ยที่พี่เพชรอธิบายเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกยังไงก่อน
กับ
ว่าเทนวันหนึ่งว่าเทนฮากเนี่ยจะสามารถกลับ
พา
ทีมกลับมาประสบความสำเร็จได้ แต่เด็กผีทั้งหมดทั้งมวลที่คอมเมนต์หรือว่าโซเชียลทั้งหมดอะพี่ทั่วโลกเลย เทนฮากคุณใช้งบประมาณไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
นักเตะแต่ละคนที่คุณได้มา
ฤดูกาลนี้ก็ฤดูกาลเท่าไหร่แล้ว
ได้ดูมันมีคลิปอันหนึ่งของเป๊ป
ครับ
ที่เขาก็พูดในสไตล์ว่า คุณรู้ไหมทีมไหนใช้เงินมากที่สุดในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา manchesterunited ไง อันดับ 1 อันดับ 2 เป็นเชลซี อันดับ 3 เป็นอาร์เซนอลแต่พวกเขาไม่ได้แชมป์ นี่ไงโถไอ้เป๊ป
<laughs>
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูคาราบาวครับ โอ้ใครมันจับฉลากวะ ตีมือจริง ทั่วมาสเปอร์แมนซิตี้
คิดดูพี่เพชรนี่ขนาดทีมพี่เพชรยังไม่ส่ง
ซอน
ซอนฮึงมินมา
แต่
ผมยังโดนกันขนาดนี้
3-0
ยอม
ถ้าซอนนี่น่าจะมีครึ่งโหลได้ไหม
โอ้
ให้แฮตทริกเลยได้ไหม
หลายยังไงก็ต้องมีเม็ดหนึ่งอะซอนฮึงมิน
คือถ้าเกิดวันนี้ซนได้ลงเล่นอันนี้คนที่กล่าวคือเจมี่เรดแนปซึ่งก็คืออดีตเด็กหงส์อดีตเด็กสเปอร์ด้วย
ใช่ครับ
บอกว่าพวกเขาอาจจะยิงได้ถึง 6 ลูก มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเล่นได้ดีมาก ๆ หลายจังหวะคูลูเซฟสกี้เล่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม เขามีความเร็วที่ดีแต่จริงๆอันนี้ผิดนะคูลูเซฟสกี้ไม่ใช่นักเตะที่เร็วนะ แต่ว่าเป็นคนที่ครองบอลเหนียวนะแล้วดูเป็นกองกลางที่ครบเครื่องเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาปรับให้คูลูเซฟสกี้มาเล่นในตำแหน่งเหมือนเป็นเบอร์8
ใช่ใช่ใช่มาเล่นกับเป็นอยู่ในบล็อกตรงกลางครับ
ใช่ไหม นี่ที่บอกว่าถ้าวันนี้โซนลงเล่นอาจจะยิงได้ถึง 6 ลูกเนี่ยที่เขาพูดเนี่ยเขาอาจเจตนากระทบกระเทียบติโมแวนเนอร์ ไอชิบหายหลุดเดียว
<laughs>
2 ลูกนะ ความเร็วมีกระชากปุ๊บ
ฝีเท้าดี
แทงทะลุหลุดเดียว 2 ลูก แม่งยิงให้โอนาน่า
โอนาน่าเซฟ
พอหลุดเดียวอีกทีปุ๊บมีกองสนับสนุนเข้ามา 2 คนวิ่งเข้ามาจ่ายให้ใครก็ได้ มึงจ่ายตรงกลาง มึงนึกว่าไอ้เพื่อน2คนเนี่ยเป็นเสาโก
ก็ต้องบอกก่อนว่าเทปอาหลานสเตเดียม EP นี้เนี่ยอารมณ์ล้วนๆอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะก็เดี๋ยวต้องขึ้นอันนี้นะขึ้นว่าโปรดใช้วิจารณจักรยานในการชมด้วย
ต้องคิดจักรยานในการรับชม
เขียนมาตรงนี้ด้วยนะ
อยากให้แฟนผีก็ที่อยู่ในช่องอาหลานก็ลองพิมพ์เข้ามาหน่อย
ไม่ต้อง
อ่านคอมเมนต์กันหน่อย
ระบายมา
ระบาย
อยากจะพูดมันออกมา มันรู้สึกยังไงกับ
รวมถึง
ความพ่ายแพ้
พี่ๆแฟนหงด้วย เพราะในช่องเราก็เยอะ
ใช่
ไม่เยอะแหละส่วนใหญ่เลยแหละ
ใช่
ครับ
ถูกต้อง
ทีนี้มาประเด็นเจ้าตัวที่โดนใบแดงบรูโน่นะครับเขาโมโหกรรมการนะ
ครับ
เขาบอกว่าแจกแดงเกินเหตุจังหวะฟาวล์แมดิสันนะภาพ replay จะแสดงให้เห็นว่า playmaker ชาวโปรตุเกสเนี่ย ลื่นนิดนึงก่อนที่ยกขาสูงทำให้เท้าเสียบเข้าบริเวณหน้าแข้งของแมดิสันแต่ท่านเปายืนการไล่ออกเพราะมองว่าเป็นการกระทำดังกล่าวเป็นการเล่นที่อันตรายเกินกว่าเหตุ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเรามองนะถ้าเราว่ากันตามกฎเนี่ยใช่ไหมคือมันเหมือนกับว่า
ครับ อืม
บทเปรียบเทียบอาจจะเป็นเคสรุนแรงนิดนึงสมมติว่าคุณมีปืนอยู่กระบอกแล้วคุณก็แกว่งแกว่งแกว่งไปเนี่ย
อ่าครับ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคือแม่งอันตรายไง
ใช่ใช่พี่
มันไม่ควรไงใช่ไหม
อืม
คือบอกว่าอ้าวกูไม่ได้ยิงอ่ะหรือปืนอาจจะลั่นแล้วไม่ได้โดนใครก็ตามแต่มันเป็นก่อให้เกิดอันตรายเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเขาเรียกดุลพินิจของกรรมการซึ่งอันนี้เนี่ย
อืม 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 อ่าฮะ
คือ
ทางฝั่งของสเปอร์อาเพชรมาว่า
นั่น ก็เห็นด้วยฮะแน่นอนแน่นอน
เห็นด้วย
อืม
เนี่ยจะไม่เห็นด้วย
<laughs> ใช่
จบ
ได้ไงวะ
จบ
จบ
จบนะตามนั้นคือ
ใช่
เออ
จบจ้ะและทุกคน
เออ
เออ
คิดว่าบรูโน่ควรใบแดงไหมไม่ว่าจะเป็นอ่ะแฟนแมนยูก็ได้ตอนนั้นแฟนเชลซีท่านนี้นะ
เออ ใช่
ท่านนี้บอกว่าเหลืองก็พอเหลืองก็พอเออจาน
แฟนเชลซีก็บอกว่าเออเหลืองก็พอจานโอ้ ย เออ11 คนก็ลำบากพอแล้วเออให้มันเหลือ10 คนอีก
<laughs> แล้วทุกคนล่ะคิดว่ายังไงคิดว่าบรูโน่เนี่ยควรใบแดงหรือเปล่าหรือว่าแค่ใบเหลืองก็พอแล้วเอาแบบว่า
เออ เออ เออ
เออ
เอาไม่ต้องแบบว่าความแบบว่าควรแบบไหนแต่ว่าแบบถ้าเราเป็นกรรมการอะเราจะให้แดงไหม
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวสวมวิญญาณอู๊ดหลานแอดก่อน
อู้หลานแอด
เออคิดว่าสกอร์0-3นี่มันมีความคล้ายคลึงอะไรไหมกันน้องกิ๊บจัง
<laughs> ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าที่สเปอร์ทำอ่ะไม่ได้เป็นของใหม่นะคะมันคือแค่การ
เออ เออ
copy paste เท่านั้นเองถูกไหมคะคือ
อ๋อ อืมทำไมทีมอะไรเคยทำมาทีมอะไรนะ
อุ้ยไม่อยาก
ก็บี้แอดอยู่หลานแอดหลานแอด
ไม่ ถาม
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเลยดีกว่าค่ะ
ในฐานะแฟนบอลสเปอร์
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
คืออันนี้ตอบคำถามได้คือการที่คุณบุกไปชนะแมนยู
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
3-0 ในบ้านเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องอะไรรู้ไหมมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเลียนแบบทีมทีมหนึ่ง
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งไม่ใช่ liverpool คิดว่า liverpool สิไม่ใช่
อ่า อ่า อ่าไม่ใช่
ก็แมนยูไง
อ่า
แมนยูเจ้าตัวเองตอนที่เขาบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน
อ่า
ดูซิว่าเซาท์แฮมป์ตันรู้สึกไงมึงสงสารเขาไหม
อ่า
อ
ของเป็นอย่างนี้นี่เอง
ื
เออ
ม
เออ
กูหางานทำไมเนี่ย
<laughs>
ไม่ทันตั้งแต่เริ่มแล้ว
คอยคอย คอยตามคอยตาม
EP นี้คืออาเพชรมาไม่ทันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะตอนนี้
เออ
ทีนี้มานะเราจะมาถึงปลายไอ
ครับ
EP
ต้องพูดถึงเอริก
นี้เราก็จะพูดถึง
ครับ
เทนฮากอ่ะเพราะว่า
เอริกเทนฮากนะครับ
อืม
มันมีสิทธิ์ที่จะโดนเด้งมากขึ้นไปอีก
ต้องรับไปเต็มๆหน่อย EP นี้ อืม
เต็งจ๋านะฮะโดนปลดพร้อมกาชื่อกุนซือใหม่ผีนะฮะจากการคุมทีมออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างย่ำแย่นะครับทางด้านสื่อเพื่อความบันเทิงนะฮะสื่อกีฬาสิวะ
อืม ครับ อือหือ
ต่างประเทศนะตัดสินใจให้เทนฮากกุนซือดัตช์นะคือกุนซือตกเก้าอี้เป็นเต็งหนึ่งนะฮะ
เออ อืม
ขณะที่เต็ง2ได้แก่แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมวูฟซึ่งตอนนี้วูฟท้ายตารางเลยนะครับขณะเดียวกันสื่อเนี่ย
ใช่ อืม
เพื่อความบันเทิง <laughs> กูชอบคำนี้เลยจริงๆ
คือพยายามเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงบาลีพี่
ต่างประเทศ
มีเต็งหนึ่งที่จะมาแทน
เออ
กำหนดให้แกเรตเซาเกต
อันนี้ไว้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าอ้าวบอกไปแล้วยังไม่ทันเกริ่นเลยเราต้องให้ความยิ่งใหญ่
นะครับ
เออ
กับเขาหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นทีมใหญ่ไงแมนยูจะมาแบบพูดเรียบๆแล้วแบบโอเคเดี๋ยวแกเรตเซาเกตเป็นเต็งหนึ่งนะมันก็จะไม่สมศักดิ์ศรี
อืม
เอาลองสิ
ต้องบอกว่ากุนซือคนต่อไปที่จะมาคุมเทนฮากต้องไม่ใช่
อ่า
ก็มาคุมเทนนะ
เออ
คมเลยอุ้ยตายละ
จะมาคุมเทนฮากทำไม
คุมให้มันออกไปสักทีนึงนั่นแหละอันนี้พูดแทนเด็กแมนยูนะไม่ต้องบอกว่าคือหลายฝ่ายเนี่ยก็คือรวมถึงแฟนแมนยูด้วยเนี่ยบอก
เออ ครับ
เออ
เองบอกว่าถ้าจะมีคนที่มาคุมเนี่ยจะเป็นแบบนักเตะแบบไม่ใช่สิต้องเป็นบอกว่าโค้ชเนี่ยจะเป็นต้องยอมรับว่าเทนฮากไม่ได้โค้ช
อืม
เออเออ
เกรด A
อืม
จะเป็นแบบเทนฮากเนี่ยไม่เอาแล้วเพราะว่ามันต้องมาเริ่มต้นใหม่ต้องมานั่งลุ้นใหม่เนี่ยไม่มีประโยชน์ก็ให้เทนฮากไปเถอะแต่ว่าถ้าจะมามันต้องเป็น
อืม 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 อืม
A มันต้องเป็น SS เพราะฉะนั้นทีมใหญ่ขนาดนี้มันจะมาดาดดื่นไม่ได้มันก็เลยต้องเป็น
อืม อืม อืม
แกเรธ เซาเกตที่เป็น
ไม่
ทีมชาติไง
อืม
อันนี้เกรดอะไรคะอันนี้
เสนอแนะนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเราเห็นเกรธเซาเกตเนี่ยวิธีทำทีมชาติอังกฤษเราเห็นเข้ามาแล้ว
อ่า
ใช่ไหมแม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะ
น่าเบื่อไป
ถูก
แล้วมาพอมาทำแมนยูใน
เออ
DNA มันใช่เหรอ
แบบอ่า
เราต้องเอาศิษย์เก่า
มันเลยมีเต็งสองมานั่นคือ
อ่า
คนที่เพื่อน วานให้ฉีดโดสตลอด
นั่นคือ
รุดวานฉีดสเตอรอยด์หน่อยวะ
<laughs>
รุดฟานิสเตอรอยด์
อ่า
อันนี้แฟนแมนยูน่าจะ
นะ
love มากกว่านะ
ใช่ใช่ใช่นะ
น่าจะ love มากกว่า
แล้วชาวหรือว่าทุกทีมก็ได้
เออ
คิดว่ากุนซือแบบไหนที่จะเหมาะกับแมนยูในคนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเกเรตซับเกตหรือฟานิสเตอรอย
มีชื่อไหมมีชื่อไหม มีชื่อไหม
แมคเคนนาของอิปสวิชก็น่าลองหรือว่าเฮ้ยรอวันหนึ่งแล้ว
อ่า อ่า
แมนซิตี้ทีมแตกเราไปดึงเป๊ปกัวร์ดิโอล่าเลยไหม
อืม อ๋อ
เออ
เออ
แมนเขาเรียกว่าเมืองแมนเชสเตอร์จะกลายเป็นหนึ่ง
เออ
สีฟ้าสีแดงรวมตัวกันมันกลายเป็นสีอะไรวะ
ช้ำเลือดช้ำหนองนะอันนั้นอ่ะ
โอ้โห ม่วง
เออ
ไม่แต่ต้องบอกว่า
สีม่วง
อันเนี้ยมันคือการ
ม่วงอ่อนม่วงอ่อนใช่ใช่ม่วงอ่อนจะเป็น
ม่วงอ่อน อ่า
ไอเนี้ยไอที่กุนซือเต็งหนึ่งเต็งสองหลังจากเทนฮากเนี่ยมันคือ
ม่วงอ่อน
ครับ
การคาดการณ์ไงเพราะว่าเอาเป็นความจริงแล้วอ่ะในสโมสรอ่ะเขายังจูบปากกันอยู่เลยใช่
ใช่ เออ
อืม
ไหมล่ะเทนฮากยังบอกว่าชิวๆอยู่เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของเซอร์จิม
อืม อ่า
แกก็ออกมาบอกเองว่าไม่มีหักปากกาเซียนเลยแบบว่าสวนกระแสเลยว่าแบบว่าก็ให้อยู่ต่อให้ครบไว้ใจเราต้องเชื่อใจเขา
อืม อืม เทนฮากก็บอกว่าก็
อืม
อ๋อ
มาไล่ดิไล่มาเลยถืออยากไล่ก็ไล่มาเลยไม่รู้
ไม่รู้ เอออันนี้เทนฮาก
ไล่ละ
นะ
ไหม
เทนฮากเทนฮาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทนฮากนะ
ครับพี่
เหมือนใครวะ
เทนฮาก เทนฮากเขาสัมภาษณ์อย่างนี้
เนี่ย เราอะจะได้มาแค่ EP เดียวเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
EP เดียวแล้วก็
อูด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 ลืม
โอ้นะ keep
เออ
อูดอูด
character ด้วยเออ
อ่ะช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วก็
อ่า
เออแต่ว่า
อยากถามเพื่อนๆนั่นแหละ
ว่า
คิดว่ากุนซือแมนยูเนี่ยเอาแบบเหมาะสมนะไม่เอาฮานะ
คุณซื้อแมนยูเป็นใคร อืม อืม ไม่เอาฮานะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาฮาอย่าง
อย่าไปบอกว่าโค้ชเตี้ยไม่เอานะพี่เตี้ยไม่เอานะ
อย่างตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยฮา
ครับ
เอาแบบว่าฮายังไงยังไงโค้ชเตี้ยเขาไม่ไปหรอก
ครับ อ่า
นะ แต่เราเสนออันนี้นิดนึงนะคือถ้าไม่รุ่งก็บรรลัยไปเลย
ครับ อ่ะ
อืม
แนะนำบริษัทนินกัด
อ้าว
อันนั้นเป็นหนอนไส้ศึก แอร์ขอโทษค่ะแอร์
ก็ ไม่แล้วพอไปทำทีมปุ๊บบอกเฮ้ยเราต้องเน้นเกมบุกใส่กองหน้าไป9คนเหลือ2คน เหลือแม่งพังยับ
เอาโอนาน่าไปเป็นกองหน้าด้วยเอาหน้าไปเลยอันนี้ก็บันเทิงไปนะคะแล้วทุกคนคิดว่ายังไงโค้ชของแมนยูถ้าเกิดว่าให้เทนฮากเด้งเนี่ยคือใครหรือว่าบางคนจะบอกว่าคิดไม่ออกเทนฮากไปก่อนละกันก็พิมพ์เข้ามาละกันเพราะว่า EP นี้เนี่ยเพื่อเพื่อนรักแมนยูโดยเฉพาะ
จริงๆมันมีประเด็นมากมายแต่คงจะได้ฟังจากหลายๆเพจหลายๆโซเชียลแล้วแหละเราเอาพอหอมปากหอมคอเพราะวันนี้อู๊ดมาแทนแอดนะ
อู๊ดมาแทนแอด
แล้วก็เป็นเด็กเชลซี
เด็กเชลซีท่านก็เบาๆกับน้องเขาหน่อย
ไอ้กล้อง
มวยไล่มวยไล่ โอเคโอเค
แล้ววันนี้นะคะอาหลานสเตเดียมกิฟจังอาเพชแมนแล้วก็หลานอู๊ดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกัน EP หน้านะคะมาดูกันว่าเราจะมาเมาส์ฉ่ำกันในเรื่องอะไรค่ะส่วนวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะเยอะๆนะชอบมากเวลาอ่านคอมเมนต์ทุกคนน่ะ
เบาๆว่านะคอมเมนต์น่ะ
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับไล่ไปเลยไล่ไปเลย